คนทั้งโลกก็ไม่เดือดร้อนกันหมดเลยเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยแล้วแต่ใครจะใช้ปัญญาพิจารณาเลยนั่นแหละนะเพราะมันเป็นการเบียดเบียนใช่ไหมเล่าครา
เอาแล้วคนยังกินเนื้อสัตว์อยู่ ก็มีวิธีหลีกเลี่ยงด้วยการไปในตลาดซื้อของที่ตายมากินเหรอ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่ควรจับเองเลยนั่นแหละนะใครจับก็บาปคนนั้นนั่นแหละคราสุดแล้วแต่ใครหนาจะพิจารณาแหละท่านแล
อ๋อ งั้นก็ต้องไปตลาดไปชี้เอาที่มันตายไปแล้ว เพื่อจะได้ไม่เป็นกรรมอ่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ๋อ นี่เป็นเทคนิคสำหรับคนยังกินเนื้อสัตว์ อ้าวรายต่อไปชื่อดัง ๆ
เอ่อ ภัทรพรค่ะ ท ภัทรพร สายเนตร
พัทรพร
จ้ะ
มีปัญหาอะไรขั้นต้น
เรื่องเด็กค่ะ
มามีปัญหา
อะไร
ปัญหาชีวิตอะมีอะไร
ชีวิต
ชีวิต อ๋อ ปัญหาชีวิต
เยอะแยะไปหมดเลยไงสิ่งนั้น
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
เอาทีละเรื่องการงานการเงินเป็นไง
การงานดีค่ะ การเงินออกทุกเดือนเลยหมด
ทำได้แต่งานแต่เงินไม่ได้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ้าวงานดีงานเงินไม่ดีติดขัด
ค่ะ ค่ะ ปัญหาครอบครัว
สุขภาพเป็นยังไง
สุขภาพก็ไม่ดีค่ะ ร้อนทั้งตัวเลยค่ะ
ร้อนทั้งตัว
ค่ะ ข้างในเหมือนเราตำพริกไปทา อย่างเงี้ยค่ะ
หายใจลำบากเหรอ
หายใจลำบากด้วย แล้วก็เป็นกรดไหลย้อน
ท่านเทวดา ไม่มีความสบายตัวเลย ทรมาน
ออกร้อนหมด
กดเกิดไหลย้อนปวดทั้งตัวเหนื่อยง่าย หายใจลำบากออกร้อนทั้งตัว นี่คือปัญหาของตัวเอง ปัญหาของลูกก็ความจำสั้นไม่ปกติเหรอ
เจ้าค่ะ
หมอว่าไง
เขาเป็นโรคอะไร โรคซึมเศร้า แล้วก็เวลาเขา
หมอบอกว่าเขาเป็นโรคปกติ หรือเป็นโรคผิดปกติ
เป็นโรคซึมเศร้าค่ะ
ซึมเศร้าขอรับ
เป็นโรคซึม
เป็นโรคซึมเศร้าอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ 20 ปีแล้วค่ะ
เป็นมาเหรอ
เขาเป็นมาตั้งแต่เด็ก ๆแล้ว
ไม่ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่
20 ค่ะ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบแล้วชายหญิง
ผู้หญิงค่ะ
เป็นหญิง ท่านเทวดา ปัญหามากมายลุมเล้า เกิดจากแท้งกี่คน
หลุดไปคน 1 คน ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจเจ้าค่ะ แล้วก็แท้ง 2 คนเจ้าค่ะ
เอาว่าที่ตั้งใจไปทำอะไรกี่คน
2 ค่ะ
ที่ตั้งใจชัดๆเลยสองอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
คือหลุดไปไม่รู้เจ้าค่ะคือไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่
เคยหลุดไปเอา สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสามดวงวิญญาณ ท่านเทวดาอยู่ครบหรือเปล่า มีมากมีน้อยกว่านี้
เห็นเป็นสามท่านเอ๋ยอยู่แค่นั้นเลยนั่นแหละนะเห็นเป็นสามนั่นแหละครับ
สามก็จะต้องให้เขาไปเกิดทั้งสามคน
เจ้าค่ะ
พร้อมหรือเปล่า
พร้อมเจ้าค่ะ
พร้อมเลยท่านเทวดา ต้อง
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
คนละสิบห้าวันนั่นแหละนะลองบวกคูณดูสิครับ
เจ้าค่ะ
สี่สิบห้าวันเดือนครึ่ง
45
พร้อมเมื่อไหร่
วันนี้เลยเจ้าค่ะ
วันนี้เริ่มเลย เรียบร้อยต้องการอะไรบ้างเด็กทั้งหลาย
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบเจ้าค่ะ
ไม่ทราบค่ะ
ครับหลวงตา
ชายกี่คน
ชายสองคนหญิงหนึ่งคนครับหลวงตา
โอเคทำทุกอย่างก็เปล่า
เอาครับ
แล้ว
หลวงตาต้นสีแดงแล้วมั้ง
ที่แน่เหรอ
ครับ
ค่าไฟไม่ไหวเว้ย
เดี๋ยวงั้นหนูมาปั่นให้
อ้าวเขาบอกว่าเขาร้อนทั้งตัว
นี่ไงหนูก็ร้อนทั้งตัวเนี่ยเหงื่อทั้งตัวเต็มหมดเลย
แล้วก็ แล้วก็เลยไปส่งความร้อนไปหาเขา
ครับ
หรือไปจุดไฟเขาเปล่า
อืมไม่ได้จุดนะ
แน่ใจ
อืมหลวงตาแค่เล่นเฉยๆอะ
เล่นเฉย
เพราะทำไมเขาถึงร้อนตัวล่ะ
อืม
ๆแค่เล่นเฉยๆครับ
เละ จี้เฉยๆ
ครับ
เออเขาเขากำลังสุมไฟเธอ
อ๋อ เจ้าค่ะ
ร้อนตั้งแต่ไหนถึงไหน
ร้อนด้าน
ทั้งตัวนั่นแหละหลวงตา
เหรอ
อืม
ร้อนร้อนนานร้อนช้า ร้อนเร็ว
มัน มันแบบว่าเข้ามาเนี่ยมันจะร้อน
ช่วง
มัน
ค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิขึ้นไป
มัน เหมือน เหมือนเอาพริก ตำพริกแล้วมาทาข้างหลังเนี่ยเจ้าค่ะ แล้วข้างในด้วย
ๆออกแสบออกร้อนนะครับประมาณนะครับ
มีแสบด้วย อ๋อเพราะมันเริ่มพองแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
แล้วปวดแข้งปวดขา แล้วก็ปวดเหมือน
อ๋อกะย่างกันเลยหรือไงวะเนี่ย
อืม
อ้าว หายใจลำบากเกี่ยวข้องไหม
ครับ
อ่าด้วย
อุดจมูกเอา
เหนื่อยง่ายเกี่ยวข้องไหม
ครับ
อุดจมูกครับ
เอาจมูก มันโรคมันมันหายใจแรงเกินไป
อ้าวหลวงตามันศึกษาแล้วก็ค้นดูอ่ะหลวงตา
อ๋อไปอุดสักข้างหนึ่งก่อน
นี่หลวงตายังไม่รู้อีกเยอะนะ
ยังไม่อ๋อนี่ที่แจ้งมานี่ยังเล็กเล็ก
ได้ครับ
แล้วเหมือน
เล็กน้อยใช่ไหม
เนี่ยเหมือน เหมือนเหมือนมาเหมือนมาถีบตรงเนี้ย
ยัง อะแล้ว แล้วกดไหลย้อนไปเกี่ยวอะไรด้วย
ตลอด
ถ้ากินก็อยากให้มันมีความสุขไงหลวงตา
อ๋
ให้มันจุกมันแน่นมันเฉียดมันร้อนเลยหลวงตา
อ อ้าว เรียบร้อย รู้เลยทั้งตัวเกิดจากเด็กน้อยสองชายหนึ่งหญิง แล้วไปเกี่ยวอะไรกับคนที่เขาไม่เกี่ยวข้อง เช่น ลูกคนอื่น
ไม่เกี่ยวหลวงตา
เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาบอกเขาความจำสั้น
เรื่องของเขาเองอ่ะ
ไปทำให้เขาความจำสั้นหรือเปล่า
เอาก็เป็นของเขาเองกรรมเขาเองหลวงตา
ไม่ได้ยุไม่ได้แย่
นะ
ไม่ได้ไปทำให้เขาสนใจเรื่องอื่นมากมาย
อืมอะ
อ่า
แล้วน้องจะดีขึ้นไหมเจ้าคะ น้อง
เดี๋ยวเพิ่งถาม
เขาไม่เกี่ยว
อ๋อ ไม่เกี่ยว
แต่ว่าไม่ยังเชื่อใจไม่ได้
จ้ะ ปล่อยเถอะค่ะ ปล่อยน้องเถอะ
อย่าไปเชื่อว่าไม่เกี่ยว
น่ะ เห็นไหมลำเอียงปล่อยน้องเถอะปล่อยน้องเถอะ
ต่อรอ
ก็คิดถึง
ถีบกระเซ็นเลย
ก็คิดถึง ก็คิดถึงอยู่ตลอด
เออ เออเนี่ย
ยอมพูดก็ดีแล้วนะ
ผิดแล้วยอมรับยอมรับ
ไม่ต้องพูดแล้วแม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องไปท้อทะเลาะกัน
นี่กูจะหักคอมัน กูก็จะให้มันตาย กูก็จะให้คอมันหักเอียง
สรุปแล้วความลับเปิดเผย
แล้วมันก็จะตาคองอะไรเลยล่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ย ความลับเปิดเผย
รักดีนักก็จะให้เป็นแบบเนี้ย เนาะหลวงตา
สรุปแล้ว
ตามยัง
ที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับน้องนี่
อยากสุดๆเลยอะ
ไม่จริง เอาสุดๆเลย ตามนี้
อยากลำเลียงดีนะ
ไม่ลำเอียงเจ้าค่ะ
เออ
ไม่ลำเอียง
ตายแหละ
ไม่ต้องไปท้อต่อเราต่อเหรียญหรอกแม่ปฏิบัติให้เขาให้เขาไปเกิดได้ก็จบแล้ว
อ่า อ่า เขาเขาก็เขาก็แสดงความรู้สึกตามอารมณ์
เจ้าค่ะ
เขาต้องตาย
เจ้าค่ะ
เพราะเธอฆ่าเขาตาย
ใช่หลวงตาพูดถูกเลย
เขาต้องแค้นเธอไปรักคนอื่น ให้เห็นต่อหน้าต่อตา
ใช่
เขาก็ต้องยิ่งหมั่นไส้
ครับ
อ่างั้นลดความหมั่นไส้ลงได้แล้ว
ลดลงแล้วหลวงตานี่ลดเยอะแล้วไม่งั้นโดนฝ่ามืออรหันต์แล้วหลวงตา
อ๋อ อ๋อฟังหันกะจะลุยอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ นี่ปู่บอกไว้นะอยากได้บุญเยอะๆเงียบไว้เงียบไว้ ให้พูดแต่สิ่งที่ให้พูดตามหลวงตาให้ฟังหลวงตาเยอะๆ
อด อ้าวเราก็ถือว่าอโหสิกรรมกันไปเขามาจ่ายให้แล้วสี่สิบห้าวัน พร้อมวันนี้เลย เอาเป็นว่าทุกรายการที่เขาเป็นอยู่การงานการเงินติดขัดลูกเต้ามีปัญหาสุขภาพเสียหาย ก็อ่านเป็นว่าถ้าเด็กทั้งสามคนไปเกิดทุกอย่างจะดีขึ้น
ใช่ครับ
อ่าชื่ออะไรบอกมา
แต่ดีขึ้นก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเขาได้นะหลวงตาอย่ามาโทษแต่พวกหนูนะ
เอาพวกเอาพวกคนเด็กที่มีปัญหานี่ออกไปก่อน
ครับ
ทุกอย่างก็จะแล้วแต่ชีวิตเขาแล้ว
ครับ
อ่าตามนี้
เอ่อเรื่อง เรื่องการเงินเนี่ยค่ะ จะเป็น เป็น ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่
อะไรนะ
แล้วจะ จะได้ผ่านอะไร
เรื่องการงานการเงินครับ
ก็หมดไง
อ๋อเจ้าค่ะ
เขาบอกว่าถ้าเสียแล้วเขาจะดีขึ้นไหมหวังรวยอีกคงรวยหรอกนะ
อ๋อเจ้าค่ะ
เออส่งเขาไปเกิดเดี๋ยวคดีเอง
เอาเป็นว่า
เจ้าค่ะ
ไม่มีคนคอย
คนแบบนี้ไม่รู้รู้สึกสำนึกหรอกหลวงตา หนูก็รู้หนูก็เข้าใจก็ดีแล้วที่ไม่ได้เกิดเป็นลูกเขาอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเอาเป็นว่าเด็กไปเกิดก่อนแล้วกัน จะเป็นไงก็เป็นกัน
ใช่
ตามนี้
หนูก็พยายามกดขี่ความรู้สึกไว้นะหลวงตา
อ่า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 เขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยจะ
เนี่ยแหละมันจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นั่งไปก็ลูกกูจะเป็นยังไงเนาะเงินกูจะมาไหมเนาะกูจะสำเร็จไหมเนาะแล้วเงินกูจะได้คุ้มไหมเนาะไอ้สิ่งที่กูทิ้งมามันกลับไปมันจะคุ้มไหมเนาะกูจะได้ไหมเนาะสรุปแล้วไม่ได้ไปเลย
ไม่ได้ไป
ก็อยู่ต่อไป
อยู่ต่อไปหักคอกันต่อไปทีเนี้ยหนูจะเล่นตับเล่นไตอะ
นั่นแหละ อ่าเอาเป็นว่าเด็กต้องการไปเกิด
เจ้าค่ะ
ให้เขาไปเกิดทุกอย่างก็จะเป็นไปตามชีวิตของเธอ เข้าใจไหมแต่ตอนเนี้ยชีวิตไม่ปกติ เพราะเขาเนี่ยลงมือด้วย
เจ้าค่ะ
อ้าว
แต่อยากให้รู้ว่าหลวงตาครับ ที่หนูลงมือด้วยก็เป็นกรรมของเขาที่เขาฆ่าพวกหนูสิ่งทุกอย่างที่เขาเป็นก็คือสิ่งที่พวกหนูเป็นเท่านั้นน่ะหลวงตา
ก็ เข้าใจเข้าใจเอาเป็นว่า
แต่เขาจะโทษว่ามีแต่ผีเด็กผีเด็ก ผีเด็กทำเขาทั้งนั้น แต่ก่อนที่จะหนูจะเป็นผีเด็กนะใครฆ่าผีเด็กอะหลวงตา
อ่า เข้าใจยังเขาเตือนสติมาว่าเธอไปทำเขาก่อน เขามีสิทธิ์จะเล่นงานเธอทุกรูปแบบ
อย่ามานะน้ำตาอายชาวบ้านเขา
อ่า
อย่ามานะน้ำตา
อ่าอ่า บอกชื่อก่อนกินข้าวของก่อน อย่างน้อยๆก็
มึงอย่ามาน้ำตา
ซึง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 สำนึกผิดแล้วไง
เอาชื่อ
อ้าวชื่ออะไรก่อนอย่าพึ่ง รีบกินก่อน
บอกชื่อก่อนครับ
อ้าวกินอะไร
ที่ไม่ยอมหลวงตา
แม่แม่ขอโทษแม่ขอโทษ
เอาอะไรก็ได้จัดมาสำหรับเด็กสามคนน้ำนี้ น้ำหนมเซเว่น เสื้อผ้าเอาอะไร
ใจอะไรก็ได้หลวงตาที่ไม่ต้องอายเจ้าบ้านเขา
อ่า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 อะไรก็ได้ เด็กชายสองเด็กหญิงหนึ่งห้าถึงเจ็ดขวบ
เจ้าค่ะ
เข้าใจเปล่ามีเวรกรรมต่อกันอย่าไปคิดอะไรมากเลย ปล่อยสัตว์อะไร
ไปให้ได้หลวงตาแล้วแต่หลวงตาเออ
ปล่อยอะไรก็ได้สามสิบตัว
แล้วแต่ลุง
ตามนี้
อาหารเขียนว่าอะไรก็ได้
สังฆทานกี่ชุด
สามชื่อครับ
สามชุด อ้าว ยังไม่มีชื่อเลยนี่ บอกชื่อหน่อยสิ
หนึ่งสองสามก็ได้ครับหลวงตา
ลูกหนึ่ง ลูกสอง ลูกสาม
มันคงเรียกลูกหรอกมันก็เรียกผีแดงนั่นแหละ
ผีเด็กเหรอ
มันไม่เรียกลูกหรอก
เรียกจะเรียก
อ่าอย่าไปคิดอะไรมากเลย หมดเวรหมดกรรมกันแล้ว
ใช่อย่าไปคิดอะไรมากเลยหนึ่งสองสาม
แม่อืม อืม
เออเข้มแข็งไว้ไปเกิดในตระกูลที่ดีเหมาะสมแล้วก็หมดกรรมแล้วกัน
อืม
จะขอลาบ๊ายบายตระกูลนี้
แม่ตั้งใจมาเต็มร้อยเลยนะ มาทำให้ลูกเนี่ย
ตั้งใจมาเถียง ตั้งใจมายอกย้อน
ขอโทษเจ้าค่ะ
ตั้งใจมาสอน ตั้งใจจะมาเอาให้ชีวิตตัวเองดีตั้งใจอยากให้ลูกตัวเองที่ป่วยหาย
ตก
ไม่ได้ตั้งใจส่งหนูไปเกิดเลยจ้ะ
อ่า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 
ตั้งใจเจ้าค่ะ ตั้งใจลูกตั้งใจแม่ตั้งใจมา
อ่าอ่าอ่าเธอก็อย่าไปเอานิสัยเขามาเด้
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาด้วยนะลูก
หนูพยายามแล้วเห็นไหมหนูบอกหลวงตาแล้วหนูกัดกั้นไว้แล้วมันกัน
เออไปว่าเขาว่านิสัยแบบนี้ เธอก็เลยเป็นเหมือนเขาเลย
มันน้อยเนื้อต่ำใจอะหลวงตา
ไม่ต้องคิดถึงอนาคตสดใส ได้แยกย้ายกันไปแล้วเข้าใจยัง
หนูอะห่วงอนาคตตัวเอง ที่เขาเป็นแบบเนี้ยหนูกลัวหนูไปเกิดไม่ได้
เดี๋ยวเขากลับมาใหม่อยู่ดี
มันจะกลับเหรอ มันก็บอกว่าทำแล้วไม่ดีมันก็ไม่กลับเลยทีนี้ยาวหลายชาติเลยอะหลวงตา
ก็รอตายไปด้วยกัน
โอ้ยหลวง
อย่าเพิ่งไปมองโลกในแง่ร้ายเขามาแล้วเขาก็อยากให้มันจบเขาทำตามตติกา
แม่ก็มาไกลนะลูก แม่มาไกลแม่ตั้งใจเต็มร้อยเลย
เขามาจากต่างประเทศก็ยังไม่พูดเลยตัวเองมาแค่นี้อายชาวบ้านเขาช่วยหนูด้วย
อะอะอะเข้มแข็งไว้ เดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นเอง
สังฆทานสามชุดนะหลวงพ่อ
ฮะ
สังฆทานสามชุดนะครับ สังฆทานสามชุด
สังฆทานสามชุด
แข็งแข็ง
ปล่อยสับสามสิบตัวปลาไหลสิบหมอสิบใช่เปล่า
ปลาไหลสิบหมอสิบกบห้า หอยขมห้า
เออตามนี้แล้วกันนะ เออ ทำใจให้มันสดสดใสก่อน อย่าเพิ่งเศร้าหมอง เดี๋ยวจะกลายเป็นแช่งตัวเองว่าไม่ได้ เข้าใจเปล่า
ครับ
ต้องคิดว่า เออ เดี๋ยวก็ดีแล้ว เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนได้ เดี๋ยวก็จบไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวธรรมะจะสอนให้เขาดีขึ้นเอง
ครับ
ตามนี้ไปได้
ครับหลวงตา
เรียบร้อย โชคดี
มีแต่หลวงตาแหละน่ารักอยู่คนเดียว
<laughs> โชคดีโชคดี
ครับ
อธิษฐานให้เธอได้ไปเกิด
นะหลวงตา
โชคดี bye bye ลายที่สี่ตอบมา